สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยอดเงินที่ตระกูลเจียรวนนท์มอบช่วยเหลือ ครอบครัวปานเพชร ยอดเงินที่ตระกูลเจียรวนนท์มอบช่วยเหลือครอบครัวปานเพชร วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 เสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ชื่อดังแห่งค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่เปิดเผยว่า บรรดาคนในวงการมวยได้ร่วมกันแสดงน้ำใจ ด้วยการระดมเงินช่วยเหลือครอบครัวของปานเพชร ผดุงชัย มวยไทยยิม ที่โดนศอกของแอนโทนี TF มวยไทย นักชกชาวฝรั่งเศส ในยกที่ 5 ของศึกมวยไทย รายการไฟเตอร์ X รุ่น 73 กิโลกรัม ณ สนามมวยกองทัพอากาศ ทูปะเตมี เมื่อวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ยังอยู่ในอาการโคม่า เบื้องต้นเสี่ยโบ๊ทระบุว่าถึงตอนนี้น้องปานเพชรยังมีชีวิตอยู่ ผมนั่งภาวนาขอให้น้องเขาปลอดภัย อยากให้น้องฟื้นตื่นขึ้นมาหาลูกและครอบครัว น้องเอ๋ยพวกเรารอเองอยู่นะ เมื่อเช้านี้ผมได้รับโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ที่มีความเมตตากรุณากับวงการมวยไทย เวลาคนมวยเดือดร้อนก็ต้องดิ้นรนช่วยเหลือกันเอง แบบนี้ทุกครั้ง คุณสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการของเครือเจริญโภคภัณฑ์ มีความปรารถนาอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของน้องปานเพชร เป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท ดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ 100,000 บาท ส่วนตัวผมเองอีก 100,000 บาท รวมทั้งหมด 400,000 บาท ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ